รายงานผลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนและการคิดคำนวณ 3R ของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ที โดยใช้ TSP Model โรงเรียนบ้านแม่ที สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต 3 ตั้งอยู่ 252 หมู่ที่ 4 ตำบลลำไพล อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 14 ไร่ 80 ตารางวา เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่บริการทางการศึกษา จำนวน 3 หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 13 ตำบลลำไพล อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 367 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 31 คน ดำเนินการบริหารโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวกรองกาญจน์ เรือนแก้ว และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางเบญจมาศ เพชรทอง ปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ที่นักเรียนควรมี คือ การเรียนรู้ 3R ได้แก่ Reading อ่านออก Writing เขียนได้ และ Arithmetics คิดเลขเป็น และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ที ยังไม่บรรลุตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โรงเรียนจึงมีแนวทางในการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน และการคิดคำนวณ 3R ของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ที โดยใช้ TSP Model ดำเนินพัฒนาโดยมีเครือข่ายครู เครือข่ายนักเรียน และเครือข่ายผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามกระบวนการ PDCA โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนร้อยละ 85 มีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 และเป้าหมายคือ 1. นักเรียนร้อยละ 85 มีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ 2. นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 จากความสำคัญและสภาพปัญหา โรงเรียนบ้านแม่ทีได้ออกแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ 3R ของนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ที โดยใช้ TSP Model เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเรียนดี มีความสุข และยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน โรงเรียนใช้เทคนิคการสอนบันได 6 ขั้น ประกอบด้วย ขั้นที่ 1 ฝึกอ่านทุกวัน ขั้นที่ 2 ฝึกเขียนตามคำบอก ขั้นที่ 3 คัดลายมือ ขั้นที่ 4 วาดรูปประกอบคำ ขั้นที่ 5 แต่งประโยค ขั้นที่ 6 เขียนเรื่องจากภาพ การพัฒนาทักษะการคิดคำนวณ ใช้กิจกรรมการบวก การลบ การคูณ การหาร บวก ลบ คูณ หารระคน และโจทย์ปัญหา โดยใช้กระบวนการ PDCA เป็นแนวทางในการดำเนินงาน อาศัยการมีส่วนร่วมของ 3 เครือข่าย คือ Teacher Network เครือข่ายครู Student Network เครือข่ายนักเรียน และ Parent Network เครือข่ายผู้ปกครอง โดยในขั้นตอนแรกคือ ขั้นการวางแผน Plan มีการประชุมคณะครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการดำเนินงาน วิเคราะห์สภาพบริบทของโรงเรียน วิเคราะห์บทบาท และการมีส่วนร่วมระหว่างเครือข่ายตั้งแต่เครือข่ายครู ฝ่ายบริหารร่วมกับฝ่ายวิชาการปฏิบัติหน้าที่แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ประชุมชี้แจงแนวดำเนินการให้ครูทุกคนทราบเครือข่ายนักเรียน นักเรียนแต่ละชั้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีการจัดกลุ่มในแต่ละชั้น เป็นกลุ่มใหญ่ กลุ่มย่อยและเป็นคู่ โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนสอนเพื่อน Peer Teaching และ 3 เครือข่ายผู้ปกครอง ประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติ สร้างความเข้าใจให้เห็นความสำคัญ และให้ความร่วมมือในการพัฒนานักเรียน ขั้นการปฏิบัติตามแผน Do มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ คัดกรองนักเรียนและแบ่งกลุ่มนักเรียน จัดครูผู้สอนเข้าสอนตามกลุ่ม จัดทำสื่อการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ครูผู้สอนจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน โดยใช้เทคนิคการสอนบันได 6 ขั้น พัฒนาทักษะการคิดคำนวณ โดยใช้กิจกรรมการบวก การลบ การคูณ การหาร บวก ลบ คูณ หารระคน และโจทย์ปัญหา ครูผู้สอนบันทึกผลการสอน หลังจากนั้นจึงมีการประเมินผลและตรวจสอบเช็ค โดยใช้การสื่อสารสะท้อนคิดตามกระบวนการ PLC และการปรับปรุงและพัฒนา R เปิดโอกาสให้คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการนำเสนอความคิดเห็น แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องต่อไป ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ด้านผู้เรียน นักเรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็นได้ตามมาตรฐานชั้นเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น ด้านครู ครูมีการพัฒนาตนเอง พัฒนาสื่อและการสอนอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนานักเรียนด้านผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้ความร่วมมือส่งเสริม สนับสนุนการจัดกิจกรรม และด้านสถานศึกษา โรงเรียนปลอดการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และคิดเลขไม่เป็น และมีการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้นักเรียนนำไปพัฒนาตนเองได้ในยุคศตวรรษที่ 21 การใช้ทรัพยากร ครูคัดกรองนักเรียน ประเมินทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้แบบประเมินการอ่าน การคิดคำนวณของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบกับการใช้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับโรงเรียน และกำหนดกิจกรรมการพัฒนารายกลุ่ม ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ 1 นักเรียนร้อยละ 86.12 มีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ 2 นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ผลสัมฤทธิ์ของงาน 1 ผลที่เกิดกับโรงเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทยและวิชาคณิตศาสตร์ เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 6.57 และ 7.52 ตามลำดับ 2 ผลที่เกิดกับครู ครูมีนวัตกรรมที่นำมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และนวัตกรรมนี้สามารถนำไปเผยแพร่ให้คุณครูชั้นอื่นได้ 3 ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณเพิ่มจำนวนขึ้น คิดเป็นร้อยละ 86.12 นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และมีความพร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อตนเอง 4 ประโยชน์ที่เกิดจากนวัตกรรม นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันกิจกรรมวิชาการระดับกลุ่มเครือข่ายและระดับเขตพื้นที่มากขึ้น มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสูงขึ้น และโรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนมากยิ่งขึ้น ปัจจัยความสำเร็จจากการดำเนินงานดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนภาคีเครือข่ายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้การพัฒนานวัตกรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน บทเรียนที่ได้รับ Lesson learned การดำเนินงานที่เป็นระบบจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน โดยอาศัยความร่วมมือของบุคลากรทุกฝ่าย การเผยแพร่และหรือการได้รับการยอมรับหรือรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนดำเนินการจัดนิทรรศการเผยแพร่แก่นักเรียน ครูในโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์และเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียนให้ผู้ปกครองและสาธารณชนทราบ และแจ้งคณะกรรมการสถานศึกษาในที่ประชุม การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ 1. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถอดบทเรียน ส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง ความเข้าใจในการมีส่วนร่วมในการดำเนินการ 2. การเรียนรู้เพื่อการต่อยอดและการขยายผลได้เผยแพร่ให้แก่เพื่อนครูในเครือข่ายโรงเรียน และผู้สนใจศึกษาดูงาน ผ่านนิทรรศการวิชาการสารประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์และเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน มีการพัฒนาสื่อเพื่อสะดวกในการนำไปประยุกต์ใช้จัดการเรียนรู้ และขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืนด้วยกระบวนการ PDCA ตาม TSP Model อย่างต่อเนื่อง